ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อันนี้ three yeah อันนี้
Eh?
อ่ะ you ไหนสิ Danke อันนี้นู่นไหม
Eh? Now eat, eat, eat. You want where?
เออประมาณนี้แหละ one two three โอเค
Why? Eat, eat, eat ก่อนกินกินก่อน
ก่อนกิน
ก่อนกิน
ก่อนกิน no กินก่อน
ก่อนกิน if เข้าใจโอเคไม่
ไม่อร่อยเก็บพี่ซัน
กามินทำอะไรกามินกินก่อน
ก่อนกิน
<laughs> ก่อนกินอ่ะซับซ้อน
แข็งเป๊กเลยกรอบกรอบกรอบ
춤춤
ชิมเชิง
because raining to me you FC Garmin hate. Why? Don't hate. กินก่อน
กินก่อน
ก่อนกิน
ก่อนกินก่อน
ก่อนกินทุกคน ทุกคน say กินก่อน
นี่อร่อยแน่เลย very hot แล้ว very อร่อย
อร่อย eat.
Home 12 don't have internet นะ today.
Why?
I don't know why. Tomorrow service morning.
Morning.
อืม
กินก่อน
อร่อย
Yes, ทุกคน say กินก่อนจินกิน
Everyone แกล้งอยู่
กินก่อน light กินก่อนกินก่อน
Everyone
กามินก่อนกิน
ก่อนกินนะกุด
อ่ะ okay, okay, please, sure อะไร
ก่อนกิน
ก่อนกิน
อร่อย hot และอร่อยมากๆอืม
อืมฮาอร่อย You want honey?
No, no.
If honey
เดี๋ยวหน้าเป็น
จิก very อร่อย
ผึ้งน้อย
อืมอืมอืม
อืม
What? กินก่อนก่อน
อ่ะก่อนกิน
อืม
ไม่เห็นแต่ก่อนเขาพูดผิดตลอดเลยไงว่าก่อนกินก่อนกิน
No ก่อนกิน
ก่อนกินตลอดแต่ก่อนนี่คือก่อนกินก่อนกินพูดแต่ก่อนกิน
กินก่อนกินก่อน
หืม
กินก่อน
Yeah. กินก่อน
กินก่อน กินก่อน
ถ้าก่อนกินน่ะต้องไปไมโครเวฟอันนี้ก็กินก่อน
อะไร
อร่อย
You จริงๆ tomorrow
ได้
diet sure?
ชัวร์ Don't have sugar.
You today sugar too much. Ah, coming buying for
Eat out.
bring you for you.
เพื่อนๆใครอยากกินชีสนะครับ อันนี้เลย ชีสเยอะๆน้ำตาลเยอะๆใครเป็นเบาหวานอยู่ก็คือตายเลยนะครับผม เหมาะสำหรับคนเป็น เบาหวาน
Oh. Very one, very can. อร่อยไหม
โอ้ยอิ่มอ่ะ
No.
ครับ ใครเป็นเบาหวานนะครับ กินได้เลยอันนี้ เดี๋ยวก็ ทำยังไงดี เดี๋ยว เปิดการหยุดนี้ก็จะไปเจอกันที่22หรือ23นะเพื่อนผมไปอีเวนต์ สวัสดีทุกคนอีกทีนึงนะครับผมขออนุญาตยึดช่อง ของผู้สาวแป๊บนึง โหฟิลเตอร์มันก็ไม่เหลือความ หล่ออยู่แล้วยิ่งหล่อทะลุจอ We have event 23
อืม
อ่ะก่อนกิน อย่ากินเยอะนะ โอ้โหนี่เห็นปะ ที่เพื่อนๆใครไปกินต่อวะเนี่ย เนี่ยก็คือใครเป็นเบาหวานอ่ะ กินอันนี้ได้เลย ตายแน่นอนนะครับผมรับประกัน
อืม
We new channel อ่ะ about it
อืม
only it
But how can diet?
no if start putting about it นะ we live about it นะ don't say diet
กามิน want to eat what?
Yes, very happy เลยนะ
You know, Gamin, when they จริงๆ people Korea vlog eat vlog can't <laughs> because Namkeng is very
ชื่อร้านแปลกดีเว้ย ชื่อร้านโหดจังเลยวะ
อะ อะ
ขายของวันไหนเดี๋ยวรอวัน พร้อมๆเดี๋ยวขายของ หาของ เดี๋ยวเราจะต้อง
เข้มมาก เข้ม
เข้มข้น
เข้ม and one.
อ๋อ
Very sweet. First eat very, very, very sweet and finish.
สวยปะ สวยปะ
เข้มมาก
New ตลับเมตร Today we หาตลับเมตร don't see I don't know where my ตลับเมตร
Don't see. You buying too much well.
เพื่อนๆรู้ว่าผม ซื้อครั้งละ10 กว่าอัน
You home pro today go to
ต่อ
what something what buying?
2 วัน ถูกมา2 วันซื้อตลับเมตร10 อันนะครับใช้อันนึงเนี่ยไม่เคยเกิน1 วัน1 ครั้ง หาย อย่าขยับขานะจำไว้นะเพื่อน อย่าขยับขาให้ผมเห็นนะเดี๋ยวอย่าขยับขานะครับ ทรมานมากเลยคนเป็นโรคกระดิกขาแล้วต้องหยุดกระดิกขาแต่ถ้านั่งอยู่ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าตอนแบบ อะไรนะ เอ้ย แย่มากๆเลยนะนิสัยกระดิกขาเนี่ย ซื้อ today by 20
Why too much?
My back where
Eh?
My back
Don't know. Your car. Check. Oh. อร่อย
อร่อยอันนี้ไม่อร่อย กินพิซซ่า
นี่ชาลีนี่ไมโครเวฟ
No พี่ซัน can eat everything จริงต่อไปหรอ
อันนี้จริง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 
โจกึมไมโครเวฟ นี่ อันนี้นะครับเป็นตัวที่จับแล้วมันดูลื่นนะครับ 3.5 เมตรกำลังดีนะครับวัดโต๊ะวัดนู่นวัดนี่นะครับแต่ถ้า มาตรฐานต้องซื้อ
Same face.
5 เมตรไปก่อน ครับไม่ให้กระดิกขากระดิกแขนนะครับ ผม
You know, Jing? You want to die?
찡, you want to die?
คนบ้าเลยพกค้อน
응.
ค้อนยางด้วย ปกตินะเนี่ยเราเนี่ย ไม่ปกตินะเนี่ย You tell me ดิ girl Korea have นี่ไหม in เนี่ย
No.
No yes
You know, 가민찡.
ตากูแตกไปเลย คือช็อตเมื่อกี้นะครับผมเหมือนได้รับลำแสงจากเทพเจ้านะครับผม เทพเจ้าทอได้มอบลำแสงเข้าเบ้าตาตอนนี้นะครับไม่สามารถมอง อีหยังได้นะครับผม เหมือนตา แตกไปชั่วขณะ หลับตานี่ไม่ได้คิดถึงเธอแต่มีแต่ภาพของดวงไฟ no
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ